โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับผม Yik Aloha นะครับ กับเกม Rust นะครับผม ก็ เป็นเซิร์ฟที่เล่นยากนะครับ เล่นมันได้แค่ trio นะครับ ถ้าใครได้ดู live stream ผม แล้ว live stream พี่เบนซ์ก็ เราจะรู้ได้ว่าพวกเราเนี่ยเฉพาะผมเนี่ย <laughs> ตายไม่หยุดเลย ตายเรื่อยๆเลย
ใครวิ่งมาวะ
เอาดิ ตรงไหน
โน่นโน่นโน่น โน่นอะวิ่งไปโน่นหลังเขา
โอเค เดี๋ยวเรา raid บ้านกันนะครับท่านผู้ชม ตอนแรกก็จะทำคลิปฟาร์มใต้ทะเลแต่ว่าผมแตกก่อนนะฮะ ผมตายไม่หยุดเลย มันเขาเนี่ยเหรอ ใช่
เออนั่นแหละหน้า
ตรงไหนวะ
ไม่มีคนมามีคนวิ่งตามมาเห็นไหมน่ะหลัง ใช่มัน
มันวิ่งกลับไปแล้วพี่เบนซ์ หลังนี้เหรอ หลังสี่เหลี่ยมนี่นะ
เดี๋ยวก่อนดู
เชี่ยข้าวโพดมันไม่โตวะ
ไม่น่าจะมีอะไร
หลังไหนเนี่ย
หลังนี้ไหมเออสี่เหลี่ยมนี่แหละยิงไปเลย
ไม่พอฮะ
จอดประตูไปเลย
มันถ้ามันสองประตูเราไม่พอ
ไม่พอยิงให้โดนประตูอย่างเดียวยิงให้โดนประตูอย่างเดียว สองประตูพออยู่แล้วพอนัดเรา64สแต็กหนึ่งได้สองประตูอ่ะ
โอ้อาหารกูจะหมด กินไม่เคยอิ่ม ดับดิวะ
อีกประตูหนึ่งได้อยู่
เสียงแม่งลั่นอย่างวะ
พอตรงนี้ไม่ได้ยินนะได้ยินเหมือนป๊อกป๊อกอะไรสักอย่าง
แต่คนยิงอะแม่งได้ยินอย่างลั่นอะ ก็จะเป็นบ้านหลังเล็กๆนิดนึงนะครับท่านผู้ชม ไอ้เหี้ยเหลือ6พี่เบนซ์
พอไหม
ไม่พอ โว้ยเอ้ย
มานี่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 มาช่วยกันทุบ
เอาอะไรทุบอะหินเหรอ
เห็น
โอเคโอเค ไปเข้าสู่โหมดนักฟาร์มต่อเอ้ยนักขุด
หลังมาหมด
<laughs> มันลดต่อพี่เฮ้ยลดดีกว่าลด <laughs> เจ้าของบ้านมี double barrel เดี๋ยวดูหลังอยู่ <laughs> ดูหลังอยู่ เหลือ4แล้วไอ้เหี้ย ขอดูคาคาหัวร้อนนะเว้ย มีก้อนหินอีกป่ะเนี่ยของผมจะแตกแล้ววะ
มี อ่ะ ป้อมปืนตึ้ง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 
ตึงตึงตึงแตก นิดเดียว โอเคทุกคน2แล้วเว้ย อย่านะเว้ย โคตรเสี่ยวเลยเนาะ พี่เบนซ์ เลือดผมเหลือ43อ่ะพี่เบนซ์คิดดูดิ
ทุบไป
cover ด้วยนะ พังดิเวน มันนานยังวะ
เฮ้ย เข้าไปเข้าไปเฮ้ยเผาอยู่เลยอุ้ยโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เผามันเผาอยู่
Surprise, motherfucker.
ตายไปซะไอสัตว์
เฮ้ยมันไม่อยู่เหรอมันไม่อยู่เหรอ
เออ AFK AFK
เฮ้ย
โอ้ย
เหี้ยสว่านสว่านสว่าน
<laughs> พี่ตีเตียงตีเตียงตีเตียงมันก่อน
โอ้ที่กูสามด้วยที่กูสามด้วยโอ้
เดี๋ยว มันสองคนมันสองคน <laughs> ไอ้เหี้ย AFK ผิดเวลาแล้วไอ้สัตว์ วู้เล็ก
เอ้ยเอาไฟฉายไปใส่ด้วยนี่มีพี่มีไฟฉายโยนแล้วโยนแล้ว
เอาของไป โอเคโอเค เหี้ยของในบิวอยากได้มันใส่โค้ดอ่ะ
จะตกใจเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวอย่าพูดนะที่อยู่เดี๋ยวมันรู้
โอเคโอเคโอ้ชุดดำน้ำกูได้คืนแล้ว
มีคนมาหลัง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 
เออ นี่ไงสัตว์ เว้นเก็บเหล็ก
ไอเนี่ยเพื่อนมันเพื่อนมันเพื่อนมัน เพื่อนไอ้นั่นเพื่อนไอ้นี่เพื่อนไอ้เหี้ยชักกี้เพื่อนไอ้ชักกี้
หายแล้วพวกเรา พี่เบนซ์เอาของในนี้ไปแล้วพี่เบนซ์
มาอีกมาอีกมาอีก
ใช่เหรอคนนี้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ เอามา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 
ไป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  มีเด็กอยู่ในบิวอีกนะ ไอในเตาเผาอะ
เออรู้แล้ว เอามาบางส่วนก่อน
เออได้ซันเฟอร์มา 2,500 เฮีย มันไม่อยู่ AFK เฉย
ยินแบบนิ่งเลย
ได้สว่านแล้วเว้ย
ตกใจเลยแยกเขาเข้ามาไอ้เหี้ยนึกว่ามันทำไอ้เหี้ยอะไรกู
<laughs> เซอร์ไพรส์ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปยิงเดี๋ยวดูของในบิวนะครับผมว่าของในบิวแม่งบันเทิงแน่ ต้องรีบไปเอากระสุนดำที่เหลือไปยิงบิวก่อน ได้ชุดดำน้ำคืนละ
เหี้ยดักหน้าบ้านระวังถือปืนถือปืนเชื่อพี่ถือสว่านไป
ฮู้ถึงบ้านแล้วเว้ย เก็บแร่ก่อน เพิ่มเลือดแป๊บ
โอ้ได้ของมาเยอะอยู่นะได้หินได้อะไรเพียบ ของในบ้านน่าจะมีหินเนาะ AFK ผิดเวลา
<laughs> AFK ผิดเวลา
เอ้ยแต่เราไม่ได้ยินเตาเผาไงนะตอนมันเผาอะ
ใช่ใช่
พอประตูพังที่จะได้ยิน
ไปต่อพี่เบนต่อ แล้วสว่างแล้ว
เอาสุนดำไปยังไปยัง
ยัง
เอาสว่านเก็บไว้ก่อนไหมพี่ว่า
เก็บไว้แล้วเก็บไว้แล้ว
เอายัดไปก่อน
ปะ ไม่มีเอ้ยแป๊บนึง
แต่ตอนนี้ใส่กระสุนธรรมดาก่อนนี่ตอนเนี้ย
มีแค่4 นัดเอง
ครับดิครับเดี๋ยวครับให้มา
เดี๋ยวแป๊บนึงผมจะทำผ้าบันเดดถอยก่อน โอเค ต้องรีบทำเวลาหน่อยพี่ พวกที่นั่นมันไป เอาจากป้อมปืนไปก่อนไหมล่ะ
ไม่ต้องถอดหรอกเพราะว่า
เอาไป26 นัดเองของผมอะ
อ๋อ
ไปเลยพี่ไปเลย
ไปดิมันยังหาของ
โอ้ตอนนี้ผมเลือดไม่มีอาหารกินจริงนะเซิร์ฟนี้มันโหดจริงนะท่านผู้ชม มันผมจนกันมากเซิร์ฟเนี้ยบอกเลย
มันปล่อยเราอดตายไป
ใช่
มืดแล้ว
ระวัง โชว์โดดดิ <laughs> ให้ผมก่อนเลยเหรอ
เองดูแผนที่แนะนำไปเลย
โอเคโอเค ไอคนเมื่อกี้น่าจะเป็นไอคนที่ถือหอกที่มันเจอผมนั่นแหละ จะเอาหอกเล่มเดียวมาฆ่ากูอะยากบอกเลย เจอสว่านมหาบลัยไปเมื่อกี้
เฮ้ยเดี๋ยวคุมเรื่อยๆครับผมเรื่อย
เดี๋ยวไปดูของในบิวกันนะผมว่าแม่งได้ว่ะของในบิวอะ ของในบิวผมว่าน่าจะของดีอะ
ๆเรามีลางสังเห่าใช่ไหมว่า
ใช่อลังหอนอลังหอน ของในบิวน่าจะของแบบโอ้โหเลยผมว่าพี่เบนซ์น่าจะโอ้โหอะ เพราะว่า
อยากอู้หูมานานแล้ว
เฮ้ยพี่มีคนอยู่นอก2 ตัว
พวกแม่งไง
มันย้ายของวะ
ข้างนอก
เตาดับแล้ววะ
ไหน ไหนข้างนอกไหน
เนี่ย โอ้ยมีคน โอ้มันเอาเหล็กไปหมดแล้ววะเฮ้ยเหล็กยังอยู่ พี่เบนซ์เก็บเหล็กก่อน
ยิงเลยยิงเลย
โอเคโอเคโอเค พี่เบนซ์มาดู
อะไร
เข้าไปดูเข้าไปดู
โอ้โหเหล็กนี่แหละเออ
เห็ดแม่โคตรเยอะไม้เมยเต็มไปหมด
เก็บ
เก็บไปเก็บไปเก็บไป
คนดูเหี้ยไม่โอ้ลืมอัดคลิปไอ้สัตว์ เฮ้ยเก็บของไม่เต็มเองเก็บไว้ของพี่เต็ม
เออโอเคโอเคโอเค โอ้ของอย่างสนาน
ฟิวเนี่ยเอาไปหมดของย่อยอุ้ยมันขัง
ไปดิเอา
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยลืมวางบิ้วไงชิบหายแล้ว
ใครวะ
พี่เบนซ์เอาไม้มาพี่เบนซ์เอาไม้วางพี่เบนซ์เอาไม้วาง พี่เบนซ์
ไอ้ดำไอ้เหี้ยหน้าหีไอ้เหี้ยแจ็คกี้
พี่เบนซ์พี่เบนซ์ทำบิ้วทำบิ้ว
ทำบิวเป็นบ้านเป็นของเรา
เออเราก็รออยู่ให้มันละลายก็ได้เราไม่ต้องใส่ของ ทำบิ้วอยู่ใช่ไหมเนี่ย โอเคโอเค
ว่ามันทำก่อนเราเปล่าวะมันวางก่อนเราเปล่าวะจบเล่นได้โดนขัง
<laughs> อย่างเฮี้ยเลยนะ มันจะวางไม่ได้มันต้องวางนู่นวางนี่มันปิดทางวางบิ้วไปแล้ว ถ้ามันต่อฟาวเพิ่มอ่ะ กี่วิเนี่ย
อีกประมาณ29 วิ
ทำไป ตอนนี้เราโดนขังนะเอ้ยเราทุบได้อันนี้มันทุบพังพี่เบนซ์
เออ
เออผมเอาที่ขุดมาอยู่ โอ้การที่อันนี้ตอนนี้ stream snipe มันยัง stream อยู่นะผู้ชมไม่รู้ว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่า
I hear you. I hear you.
เฮ้ยไอ้เชี่ยมันแหละมันไอ้เชี่ยเนี่ยมัน
อยู่พ่อ โอ้ยมันตัดไม้
เออไปทำ
เฮ้ยตัดไม่ทันแล้วมึงไงฮัลโหล
วางแล้วยัง เออ ปิดประตูใส่มันโชว์ดิสัตว์ประตูหน้าพี่ไม่ใส่ประตูหน้าโชว์ดิ
Excuse me.
คนเดิมคนเดิมไอ้เหี้ยเนี่ยแหละ
คิวพ่องไอ้ซัด มาไฟไหนมองไม่เห็นวะเปิดท็อตก่อนนี้
อะไร โอเคโอเคไปปิดประตูหน้าพี่เบนซ์ปิดประตูหน้าให้ได้ถึงป่ะถึงป่ะ
ถึง
แล้วอย่าเพิ่งใส่โค้ดล็อกนะเออมันใส่โค้ดล็อกไม่ได้นี่หว่าใช่ไหม มันไม่ได้กดบิวอะ เออมันใส่ไม่ได้ เออปิดประตูหน้าแล้วใส่โค้ดล็อก มันปิดโค้ดล็อกไม่ได้ <laughs> แล้วเราก็ทุบวันนี้พังแล้วค่อยไป อันนี้แหละครับ
<laughs> ไปแข่งกับมัน
เออตามพี่อะไรไม่ได้หรอก
เออรู้แล้วมัน ให้มันเปิดไว้เราใส่โค้ดล็อกไม่ได้ดิมันใส่เร็วกว่าเราจบเลยนะ
เออเออ เนี่ยพี่ต้อง โค้ดล็อกไม้พี่เบนซ์เอ้ยอย่าเลยเสี่ยงโค้ดล็อกไม้อะ อย่าเพิ่งใส่แล้วกันเปิดไว้อย่างนี้แหละ ต้องฆ่ามันให้ได้อะ
อย่า เปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อนมองไม่เห็น
โอเคโอเค <laughs> พวกเฮีย
ใส่เอาของไว้ในบิวก่อนแล้วกัน
ทำแคมป์ไฟก่อนไหม
เองทำคนรักเองทำคนล็อกไหมทำ
แป๊บนึงทำนี่แคมป์ไฟก่อนมืด ผมพันยานึงผมจะแตก
ไอ้เหี้ยกูคุยกูจะ
<laughs>
เปิดไฟเปิดไฟอีกเปิดไฟ
เอาเลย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  เอาเลยเลย อย่างกวนตีนเลย ได้ทันมั้ยน่ะ
ทัน
<laughs> โอทูโด โอทูโด โอทูโด
เฮ้ย password no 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 0012 ทุบไปทิ้งได้ปะ
ได้ได้ได้ควายมึงคิดว่าของแค่นี้มันจะขวางทางออกพวกกูได้เหรอวะ อย่างโง่เลยอ่ะ
พังรถเร็วด้วย
พังช่วยกันตีอ่ะ <laughs> โอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันอีกหลังหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้ raid ต่อหรือเปล่าถ้าได้ raid ผมจะอัดคลิปไปนะแต่ถ้ามัน ไม่ได้ raid เดี๋ยวผมหาคลิปอื่นมาต่อแล้วกันให้มันดูให้เต็มอิ่ม ตอนนี้เราก็แค่ขุดตรงนี้แล้วก็ออกไปนะครับ ผมรู้ว่าทุกคนเนี่ยที่ดูคลิปตอนนี้อยู่ก็คงอยากให้ผมเนี่ยอัดคลิปตอนวิ่งถึงบ้านโอเคผมจะวิ่งไปถึงบ้านแล้วกัน พวกนี้แม่ง
โอ้จะแตกแล้วโอ้จะแตกแล้ว
<laughs>
โอ้จะแตกแล้วโอ้โอ้โอ้ โอ้แตกโอ้
เว้นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยพูดแป๊บนึง เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ
ลาดหน้าบ้าน อะไรไม่รู้นะกูจำไม่ได้นะคือแบบ กูใส่เร็วมากเมื่อกี้
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เปิดได้อยู่แล้วใช่ปะล่ะ เดี๋ยวไปเซตธรรมดาก่อนไปเซตธรรมดาก่อนเตรียมตัวนะ
แล้วอย่างนี้มันจะเปิดเข้ามาได้ปะ
พี่ก็ใส่อันนี้ดิเออแล้วเราก็ไปอยู่ตรงนี้แล้วเราก็ปิด ออกมาดิ ออกมาแล้วพี่
มันมีแป๊บนึง มองไม่เห็นนะดิออกไปพี่ยิงมันไม่ได้แน่เลยมองไม่เห็น
เออเดี๋ยวผมเปิดไฟให้มา ปิดตรงนู้นน่ะ เอาเลย เปิดยังเอายัง
เปิดเลย
ไม่ผมไม่รู้รหัสพี่จะเปิดดิ
เอาเปิด
สองตัวสองตัว
ไป
นี่ไง
ชื่ออะไร
เฮ้ยเจ้าของบ้าน ไม่ใช่พวก stream snipe
นี่เหรอ อ้าวเหรอ
ไอพี่เบนซ์หลังเข้าพี่เบนซ์อย่าเพิ่งเปิด พี่เบนซ์ไอ้เหี้ยนี่
เอาวะ
นู่นนู่นนู่นเจอปะ
มองไม่เห็น ตาย
สวยดึงผมหน่อย เดือดว่ะเหี้ยแค่หลังเล็กๆแค่นี้นะเนี่ยไอ้สัตว์ เจ็ดแม่งคือการ raid บ้านที่ เซิร์ฟดูโอแม่งทำกันนะวันเนี้ย
ดูดิ มันชื่ออะไรวะ แจ็คกี้
ชักกี้ โอ้ มึงนี่แม่งสุดๆเลยว่ะ ผมจะตายว่ะพี่เบนซ์ผมไม่มีอาหารกินว่ะ ข้าวโพดโตเหอะโพดข้าวโพดมึงโตสักต้นดิไอ้เหี้ยกูจะตาย
โค้งเอาไว้เดี๋ยวพี่เปลี่ยนรหัสไว้เองจะใส่ได้
โอเคโอเคโอเค
โอเคเปลี่ยนละ
โอเค กลับ เอาออกมาได้ปะ
จะออกนี่เดี๋ยวได้อยู่
แต่เลือดผมเหลือ5เองว่ะ โอ้เหลือ3
หยิบปืนเลยหยิบปืนเลยด่วนๆเลย
จะแตก ไม่ไหวผมไปไม่ได้พี่เรื่องเหลือ2เอง ผมหิวด้วยปัญหา
งั้นก็ยังไม่ต้องเอาออกไว้นี่ก่อน
เดี๋ยว
เรากลับไปบ้านกันดีกว่า เราตายหมดไอ้เหี้ยไม่คุ้ม
อันนั้นเดี๋ยวเอาไปส่วนหนึ่งก่อนก็ได้พี่เบนซ์อะ แต่น้ำผมเยอะผมขอกินเนื้อมันได้อยู่ เฮียต้องทำทุกอย่าง เลียวไร้สัส
ส่วนดำในกล่อง ที่ยกเตา โอเคเดี๋ยวยกเตา
เตาลืมเลยเนี่ย โอ้ขอบคุณมากคุณดู
ขอบคุณน้องที่บอกนะลืมเลยว่ะ ตอนนี้กินทุกวิถีทาง
<laughs> เอาชีวิตรอดก่อน เลือดเหลือ0น้ำไม่มีกินเลยเหรอวะในบ้านมันอ่ะ พี่เบนซ์ดึงอีกรอบพี่ ดึงผมอีกรอบ <laughs> ตายไม่พักเลยกู โอเค โอเค เอาไงไปเลยไหมหรือไง
เออนี่ไปที่เล่นเซมิดีกว่า
เอาในกล่องในกล่อง ไหนว่าปืน โอเค เฮียผมกลัวของในนี้หมดว่ะ
ว่ามันดักอยู่หน้าบ้านเราอะ
อีกรอบไปเดี๋ยวผมออกไปดูให้ ไอ้เหี้ยนั่นน่ะจะดักไอ้สไนอ่ะจะดัก
มายังอ่ะ
ยัง
ไม่มีใช่ไหม
เออไม่มี
ดูให้ดีนะ
เออดูอยู่
เตาอ่ะฮัลโหลเฮียเตาเดี๋ยวมาเอาที่หลังแล้วกัน
เอามาก่อน ปิดตู้ หมดปะของในบิวได้หมดปะ
หมดราคาเตา
โอเคโอเค
เปิดไฟดีกว่าเฮีย
ไม่พี่มันจะได้มันเห็นแล้วจากระยะไกลนะผมที่
ไม่ไอพวกนี้มันเปิดไอ้นี่เป็นแน่เลย
แกมม่า
ไอ้อะไรอ่ะเออมันชอบเปิดแกมมาคือมันมอง
เซมิมีไฟฉาย
มันเปิดแกมมากันเป็นไอ้พวกเฮียเนี่ยมันยิงกลางคืนแบบ ตาหมาให้
โอ้มันก็ใช้มันก็เปิดแล้วมันก็ได้แค่เปิดแล้ววะเฮีย
พี่ไม่ได้เปิดอะไรเลยพี่แบบสดเลย
เออ ผมก็เล่นแบบไม่เปิดตั้งแต่ผมเล่น Rust ครั้งแรกผมก็ไม่เปิดมีคนเคยบอกผมแหละเปิดแกมมาเล่นผมเปิดไม่เป็นผมก็เลยไม่เปิด
เปิดคือแบบมันเหมือนตอนเช้าเลยเห็นแบบ เช้าแค่
เฮ้ย ระวังหลังผมว่าหลัง รีบไปรีบไป
ว่ามาดักหน้าบ้านลูกซองระวังถือปืนเลยเดี๋ยวพี่ส่องไฟให้ถือปืนเลย
โอเคโอเคถือละ
เปิดประตู ตึงเอ้ย
เข้ามา โยสุดยอดปลอดภัย
โดน
โอเคทุกคนเรารอดนะครับรอดทั้งจากฝรั่งแล้วก็ stream snipe เกรดดีด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจัดคลิปให้นะครับ แร่ที่ได้มาจากบ้านมันส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็รวมจากที่เราหาด้วยนะครับก็ค่อนข้างเยอะมากนะครับ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใน
ตรงประตู
EP หน้าแล้วกันนะครับผมกับการ raid นะครับแล้วก็ฟาร์มนะครับเดี๋ยว EP หน้าจะทำอะไรเดี๋ยวติดตามชมนะครับผม โอเคบ๊ายบายไว้เจอกันขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะฮะ
ครับ อยากได้ประตูกาละ